เสกสรรยังอยู่ครับ อือหือลูกนี้พลิกเน็ตสวยงามครับ เสกสรรเปิดลูกแรกสวยครับ กะลายังอยู่ครับ เสกสรรแก้ไขแค่ข้ามไปก่อน อือหือลูกนี้หลอกหยอดได้ดีครับ
เอาละครับเสกสรรเบรกเกมครับ ให้เจ้าหน้าที่สนาม เรียกราคามาครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเหลี่ยมนี้ครับ กะลาต่อเสกสรรกับบอลน้อยสองหนึ่งครับ เจอกันในเหลี่ยมหลังเท้าล้วนครับเหลี่ยมนี้เสกสรรทับทองข้ามได้คนเดียวนะครับ บอลน้อยข้ามไม่ได้นะครับ เสกสรรเสิร์ฟก่อนครับ เสกสรร ยิงยาวครับกะลายังอยู่ครับ บอลน้อยช่วยประคองครับ เหลี่ยมนี้ต้องวัดกันที่กำลังของกะลาแล้วล่ะครับ บอลน้อยแพ้ครับผมสวัสดีคุณแป้น้อยครับ เสกสรรยังอยู่ครับ ลูกนี้พลิกเน็ตสวยงามครับ สองต่อศูนย์เสกสรรเสิร์ฟโอ้ กะลา เหมือนจะปล่อยออกครับแต่ว่าลูกไม่ออกครับรับหลุดออกหลังไปครับ เสกสรรเสิร์ฟสามต่อศูนย์ บอลน้อยยังเปิดได้ครับชงไปให้เสกสรร โอ้โหเสกสรรเตะทิ้งไปไกลเลยครับ ต่อสามครับ กาลาเสิร์ฟ บอลน้อยเปิดลูกเดียวให้เสกสรรครับ เสกสรรยิงไปง่ายๆก่อนครับ บอลน้อยเปิดลูกเดียว เสกสรรเตะแค่ข้ามไปครับ ยังอยู่ครับยังไม่เสียครับ เสกสรรยิงยาวโอ้โหลูกลงสามเหลี่ยมครับ เสกสรรเสิร์ฟครับแต้มสามต่อศูนย์ กาลายิงยาวมาลูกออกครับ สี่ต่อศูนย์ครับเสกสรรเสิร์ฟ เสิร์ฟง่ายๆไปครับ กาลายิงยาวมาบอลน้อยยังเปิดได้ ลูกออกครับ แจ้งกันให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับเหลี่ยมนี้บอลน้อยข้ามไม่ได้นะครับเสกสรรข้ามคนเดียวนะครับเจอกันในเหลี่ยมหลังเท้าล่างครับ กาลาไล่มาเป็นหนึ่งต่อสี่ครับ เสกสรรเปิดลูกแรกสวยครับ กาลายังอยู่ครับ เสกสรรแก้ไขแค่ข้ามไปก่อน อือหือลูกนี้หลอกหยอดได้ดีครับ สวัสดีไอ้หนุ่มเปิดครับ เดี๋ยวนี้พม่ากินยากครับสวัสดีรักหมดใจใจหมดรักครับ สองต่อสี่ครับ กาลาเสิร์ฟ เสกสรรยังมีดิ้นครับตอนนี้ครับ ลูกนี้บอลน้อยหลุดครับ สวัสดีคุณชากาลสินธุ์ครับ แอดมินแอดมินมีเมียคนเดียวครับผมสามต่อสี่กาลาเสิร์ฟ บอลน้อยเปิดลูกเดียวให้เสกสรรครับ กาลายิงยาวบอลน้อยยังเปิดได้ครับ เสกสรรแค่ข้ามไปก่อนครับ กาลายิงยาวบอลน้อยเปิดลูกเดียว แต่กาลาเนียนมากครับวันนี้ครับ ลูกนี้บอลน้อยชงหลุดครับ โอ้โหจากนำสี่ศูนย์ตอนนี้แต้มสี่เท่าแล้วครับ สวัสดีคุณเบิร์ตนางรองครับผม เขานั่งเป็นระเบียบดีมากใช่ครับผม กาลาเปิดลูกเดียวให้เสกสรรครับ บอลน้อยกับเสกสรรเหลี่ยมสามสอง ยังเตะอยู่หรือเปล่าครับไม่เตะนะครับเพราะว่าทางด้าน นักกีฬาของเพื่อนบ้านนะครับเขาไม่ให้เสกสรรเสิร์ฟครับเสกสรรเลยไม่เตะครับ เขาจะให้บอลน้อยเสิร์ฟคนเดียวครับ เรียกว่าเหลี่ยมเขี้ยวจริงๆครับกาลาเสิร์ฟ ตอนนี้กาลาขึ้นนำเป็นห้าต่อสี่แล้วครับแข่งขันกันที่สิบห้าแต้มไม่มีดิวครับ ห้าสี่ครับกาลาเสิร์ฟ โอ้โหหลังเท้ากาลาเรียกว่าจับลูกแรกนี้เนียนมากครับ ยิงยาวไปใหม่กาลายังตื้ออยู่ครับ หยอดมาบอลน้อยยังงัดหลังเท้าขึ้นมาได้ครับ โอ้โหลูกนี้เสกสรรเตะออกข้างไปครับ กาลาขึ้นนำอยู่ที่หกต่อสี่ครับ สนามไหนครับแอดมินสนามซอยไทยประกันหนึ่งทับเก้าครับผม สแกงามพระรามสองภาพเสียงชัดเจนครับสวัสดีคุณพิชาญครับผม มิงกาลาบา โอ้โหจากเสกสรรนำอยู่ สี่ศูนย์ ครับตอนนี้แต้มกาลานำอยู่ที่หกต่อสี่ครับ มารวดเดียวครับ เอาละครับตอนนี้เสกสรรให้รวบรวมเงินรางวัลอีกแล้วครับ สวัสดีคุณสำราญครับ สวัสดีคุณต่องคำครับผม เอาละครับเสกสรรเบรกเกมครับ ให้เจ้าหน้าที่สนาม เรียกราคามาครับ เอฟ ซี ฝั่งกาลาไม่มีครับไม่มีใครสู้ครับ เตะที่ไทยนะครับ สวัสดีคุณโอเล่ครับสวัสดีคุณแมวครับกาลาขึ้นนำอยู่ที่หกต่อสี่ครับ สวัสดีคุณณัฐพลครับ หกต่อสี่กาลาเสิร์ฟ เสกสรรยังเปิดได้ครับ เสกสรรยิงยาวๆไว้ก่อนครับตอนนี้ครับ อืมกาลารออยู่แล้วครับยิงยาวมาบอลน้อยยังเปิดได้ บอลน้อยยังเปิดอยู่ครับ โอ้โหเสกสรรเตะหลุดออกข้างไปอีกแล้วครับ ตอนนี้กาลาขึ้นนำอยู่ที่เจ็ดต่อสี่ครับ สวัสดีคุณชัชวานครับผม เสกสรรยังเรียกราคาอยู่นะครับ แต่ว่า เอฟ ซี ฝั่งกาลานี้นิ่งกันหมดครับ เจ็ดต่อสี่ครับกาลาเสิร์ฟ ดูเหมือนไม่มีราคาแล้วครับเสกสรรต้องเอาแล้วครับ สวัสดีคุณแมมมอสครับ กาลาเสิร์ฟสี่ต่อเจ็ด เออเสกสรรเสิร์ฟครับ เจ็ดต่อสี่ครับกาลาเสิร์ฟ ปอน้อยเปิดลูกเดียวให้เสกครับ เสกสรรยอดดีครับ สี่ต่อเจ็ด กาลายังเปิดได้ครับ ยิงไปตรงตัวครับกาลายังเปิดอยู่ เมียนมาอิ่มไปแล้วผมก็ว่าอย่างนั้นแหละครับ กาลายังอยู่ครับ คู่นี้ชิงเงินรางวัลกันอยู่ที่สองหมื่นครับ เสกสรรยิงยาวไปลูกหลุดออกหลังไปเยอะครับ เจ็ดต่อสี่ครับกาลาเสิร์ฟ เสกสรรเสิร์ฟเสกสรรเสิร์ฟ กรรมการจำไม่ได้ครับว่าใครเสิร์ฟครับ เอาเบิ้งกล้องบ่ดิคิดสองพันนี่ เออมาเบิ้งกล้องสองพันนี่ เปิดให้เบิ้ง อ่ะเมื่อสักครู่เสกสรรเสิร์ฟนะครับ เสกสรรเสิร์ฟไล่เบิ้งแล้ว เจ็ดต่อสี่ครับ เสกสรรหยอดไม่ข้ามครับ กาลาได้มาหนึ่งแต้มครับแปดต่อสี่ ต้องให้แอดของขึ้นให้ครับไปเลื่อนวิดีโอให้เขาดูครับ เอ้าเสกสรรเรียกเพิ่มแล้วครับ เจ้าหน้าที่สนามทักหาแล้วครับมีใครเอากาลาอีกไหม เขาบอกว่า กินเงินไปอิ่มแล้วครับ ไม่มีแล้วครับ แปดต่อสี่ครับ กาลาเสิร์ฟ บอลน้อยเปิดลูกแรกสวยครับ กาลายังอยู่ครับ แก้ไขแค่ข้ามไม่ข้ามครับ ไม่ไม่งั้นเดี๋ยวเถียงกันนานครับแอดมินต้องไปเปิดกล้องให้ดูแล้วครับ ว่าได้ซ้ำ <laughs> กาลาหยอดไม่ข้ามครับเสกสรรไล่มาเป็นห้าต่อแปด โอ้ยกันในสองพันนี่ไปเที่ยวคาราโอเกะเลย <laughs> สวัสดีคุณวรกฤษครับ ห้าต่อแปด เสกสรรหยอดยังอยู่ครับ อือหือลูกนี้บอลน้อยรับกระชอกออกข้างครับ แล้วก็เข้าเส้นครับ กาลาเสิร์ฟครับ เสกสรรเปิดลูกแรกไม่ดีเท่าไหร่ แก้ไขง่ายๆไปครับ กาลามีดิ้นครับแต่ว่ายังแก้ไขข้ามมาก่อน กาลายังอยู่ ตอนนี้กาลาเหมือนจะวางหยอดเริ่มมีพลาดได้เห็นเหมือนกันครับ ไปน้ำแน่ครับร่างคาราโอเกะโอ้ โอ้โหลูกนี้เสกสรรข้ามไปตรงตัวกาลาหลุดซ้ายง่ายๆเหมือนกันครับ ไล่มาเป็นหกต่อแปดครับ สวัสดีคุณไพโรจน์ครับสวัสดีคุณประสิทธิ์สวัสดีคุณป๊อปบางบ่อด้วยครับ สวัสดีคุณเอ็มครับ กาลายิงยาวมาเสกสรรยังเปิดไว้ได้ครับ ยิงยาวไปใหม่ลูกลงครับ ไล่มาเป็นเจ็ดต่อแปดแล้วครับไม่รู้ใครอ่อยใครแล้วครับตอนนี้ครับ เสกสรรเสิร์ฟเจ็ดต่อแปด เสกเสิร์ฟ กาลายังเปิดได้สวยครับ บอลน้อยเปิดลูกเดียวให้เสกสรรครับ สวัสดีคุณวันชัยครับผม แต้มอยู่ที่แปดต่อเจ็ดครับ สวัสดีพี่เวทยุทธยาด้วยนะครับ เสกสรรแก้ไขง่ายๆไปครับ กาลายิงยาวบอลน้อยเปิดลูกแรกให้เสกสรรครับ สามปีที่แล้วกาลาเตะสนามมอชัยสี่พื้นหลังเท้าไม่มีโอ้โหเรียกว่าตอนนี้กาลา หลังเท้านี้แน่นมากครับ สวัสดีคุณออสเฮงๆครับ โอ้โหเสกสรรหลอกหยอดได้ดีครับ สวัสดีคุณประสงค์ศรีผุยครับผม บอลน้อยมีกี่เหลี่ยมครับเหลี่ยมนี้ก็จบแล้วแหละครับ คู่สุดท้ายของวันนี้ครับแปดเท่า กาลายังเปิดได้สวย บอลน้อยยังเปิดได้ครับเสกสรรประคองไปก่อน กาลายังเปิดได้ครับ ยิงยาวมาเสกสรรรับหนึ่งสวยงามสอง ยิงยาวซ้ายไปครับกาลายังเปิดขวา บอลน้อยประคองไปเสกสรรยิงยาว ลูกออกครับ มีบ่ครับมาม่าต้มใส่ไข่มือนี่บ่มีครับผม แปดเท่าครับกาลาเสิร์ฟ อือหือลูกนี้กาลางัดไม่ขึ้นครับ บอลน้อยกับพิเศษเล่นสโมสรเดียวกันเลยครับวันนี้ทำไมมาคู่กันตอนนี้บอลน้อยเข้าไปสังกัดราชนาวีแล้วนะครับ บอลน้อยเปิดลูกแรกไม่ดีครับเสกสรรแก้ไขไปก่อน แชร์เราออฟขอบคุณครับผม ยังอยู่ครับ เสกสรรยิงยาว แทงตรงตัวอย่างนี้รับยากครับ สวัสดีคุณอภิวัตรครับดึกแล้วไม่มีเสียงเชียร์เพื่อนบ้าน สวัสดีคุณอภิวัตรด้วยนะครับสวัสดีคุณ วิศรุตครับ สวัสดีคุณวันชัย ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันอยู่เป็นเพื่อนกันในรอบดึกครับ แต้มเก้าต่อแปด เสกสรรเสิร์ฟไล่ซ้ายครับ บอลน้อยเปิดลูกแรกให้เสกสรรครับ โอ้โหลูกนี้เสกสรรเขี่ยไม่ข้ามครับ พรุ่งนี้เข้าสนามไหนครับยังไม่รู้เลยครับว่าจะตื่นกี่โมงครับพรุ่งนี้ครับ กะลาเสิร์ฟออกครับ สนามสายสามตำรวจมาไล่อีกแล้ว <laughs> นี่แหละครับผมถึงไม่อยากไปสนามสายสามครับ คราวที่แล้วก็ตำรวจมาไล่สามสี่รอบครับ บอลน้อยเปิดสวย บอลออกบอล บอลกากาลาเกมเตะเดียวนะครับบอลน้อยแพ้ไปครับ
อย่าพูดดังครับ
ไม่เขาถามมาในคอมเมนต์จ้า เขาถามว่าแก้ไหม
ยอมก่อนครับ
เอาดีดีมาแก้แทน
โอเคก็ได้อยู่ครับ
สิบต่อแปดครับ เสกสรรยังเปิดได้ ยอดกาลายังงัดมาได้ครับ ลูกออกครับ สนามสายสามวันนี้มีการเถียงกันอีกครับ เหมือนเดิมแผลเดิมที่สายสี่ <laughs> ตอนนี้กาลาไล่มาเป็นเก้าต่อสิบครับ เก้าต่อสิบกาลาเสิร์ฟ โอ้โหเสกสรรหลุดครับ ตอนนี้แต้มสิบเท่าแล้วครับกองเชียร์เริ่มมีเสียงแล้วครับ สิบเท่าครับกาลาเสิร์ฟเจาะเสกสรรเหมือนเดิมลูกลงครับ สิบเอ็ดต่อสิบ ลูกนี้เสกสรรชิปข้ามหัวสวยงามครับ สิบต่อสิบเอ็ดเสกสรรเสิร์ฟไล่ขวา กาลายิงยาวครับบอลน้อยต้องช่วยประคองครับเสกสรร กาลายิงยาวบอลน้อยเปิดลูกแรก อือหือเสกสรรรับลูกสองไม่อยู่ครับ สิบเอ็ดต่อสิบครับ กะลาเสิร์ฟ เสกสรรหยอดได้ดีครับ ไทยน้อยเหลี่ยมสองแพ้แซกออกขอบคุณข้อมูลครับผม สิบต่อสิบสอง เสกสรรยิงยาวครับกะลายังทัน โอ้โหเสกสรรหยอดไม่ข้ามครับ โดนแถบขาวด้านบนของเน็ตครับแต่ว่าไม่ข้ามครับ สิบเอ็ดต่อสิบ กะลาเสิร์ฟมาเสกสรรเปิดสวย ยิงยาวตรงๆครับ สิบต่อสิบเอ็ด เสกสรรแก้ไขไปง่ายๆครับ กะลายิงยาวมาลูกออกครับ สิบเอ็ดเท่าครับ เสกสรรเสิร์ฟไล่ซ้ายกะลายังเปิดได้ครับ อือหือลูกนี้เสกสรรวางได้สวยงามครับ เสกสรรกับบอลน้อยขึ้นนำอยู่ที่สิบสองต่อสิบเอ็ดครับ ระวังไซยาไนด์นะครับกินน้ำนะครับ <laughs> โค้ดเอ๋โค้ด โค้ดน็อตอะ สวัสดีคุณตองคำครับผมสิบสองต่อสิบเอ็ดเสกสรรเสิร์ฟไล่ซ้ายกะลายังเปิดได้ครับ โอ้โหกะลาวางหยอดลูกนี้ไม่ข้ามครับ สิบสามต่อสิบเอ็ดครับสองแต้มทันสองแต้มเกม เสกสรรเสิร์ฟสิบสามสิบเอ็ด กะลาเปิดลูกแรกไม่ดีเท่าไหร่ครับแก้ไขมาก่อน เสกสรรปลายเท้าโดนเน็ตครับฟาวครับ สวัสดีคุณคำผานครับผม สิบเอ็ดต่อสิบสาม กาลาเสิร์ฟ เสิร์ฟเจาะเสกสรรแล้วครับเสกสรรยังเปิดได้สวย น่าจะออกด้วยบอลลูกนี้ กะลาหยอดไม่ข้ามครับ สิบสามสิบเอ็ดเสกสรรเสิร์ฟไล่ซ้ายกะลายังเปิดอยู่ครับเอ้าโดนตัวครับเสียครับขึ้นแท่นแล้วครับ บอลหน่อยยังงงอยู่เสกสรรเสิร์ฟกินเหรอ <laughs> คนละเวทนะ จ้าจ้าเดี๋ยวกับกะลาต่อเลยงั้น
เดี๋ยวต่อเลยพี่เอาเงินคืนให้ด้วยนะ
<laughs> จ้าเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนได้ไปส่งบอล ลูกเดียวเกมสิบสี่สิบเอ็ด บอลน้อยเปิดลูกแรกให้เสกครับเกมเลยหรือเปล่า ยิงยาวครับจบเกมครับ สรุปผลการแข่งขันครับเสกสรรกับบอลน้อย ลุมกะลาได้สำเร็จครับ ชนะไปได้ด้วยสกอร์สิบห้าต่อสิบเอ็ดครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม